เมื่อคืนตอนตี 2ผมนั่งนวดให้แม่ แล้วก็คิดฟังเพลงไปด้วย แล้วก็คิดว่าคำว่าฆ่าข่มขืน อันนี้ไม่ได้จะเล่นอะไรนะ ไม่ได้ คือผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะเว้ย ฆ่าข่มขืนเนี่ย เขาจะต้องฆ่าก่อน แล้วค่อยข่มขืน หรือข่มขืนก่อนแล้วค่อยฆ่า ไม่เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโดนดราม่า ไม่เอา มันถึงแม้จริงๆมันจะไม่มีใครดราม่ากูเถอะ แต่แบบว่ามันเดี๋ยวก็โดนอ่ะ เดี๋ยวผมโดนแน่ๆ แต่นั่นแหละ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆ คือฆ่าข่มขืนกับข่มขืนฆ่า เขาต้องข่มขืนก่อนฆ่า หรือฆ่าก่อนข่มขืนวะ มันดาร์กไป ไม่ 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 กูไม่ควรปล่อยคลิปเนี่ย อันนี้จริงๆนะ มันไม่ควร ช่างแม่ง กูจะปล่อย